สวัสดีครับกระบะรีโวนะครับเข้าใหม่เป็นตัวกระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับใครหารถกระบะพร้อมใช้ที่นะครับได้รถปีใหม่นะครับไมล์น้อยสภาพเดิมๆสวยๆนะครับเป้มีให้หนึ่งคันเป็นตัวสีดำตัวนี้นะครับตัวเตี้ยแม็กแท้แม็กเดิมนะครับน็อตไม่ขยับสักตัวสภาพสวยสภาพเดิมคันนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Z Edition นะครับรถปียี่สิบสามนะครับรถปีเดียวนะครับรถแค่ปีเดียวเข้าใหม่นะครับตัวนี้นะผมบอกกันเลยว่ารถปียี่สิบสามไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์หลักหมื่นที่สำคัญนะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ manual นะครับปกติเจอแต่เกียร์ manual ใช่ไหมวันนี้จัดเกียร์ออโต้ให้แล้วนะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็น Smart Cab นะครับเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่มีชนนะครับสภาพเหมือนใหม่เหมือนในรถใหม่เลยนะครับแต่ราคาอยู่แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับงวดผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะฟรีดาวน์ได้ด้วยสนใจ add ไลน์มาทักมาหาไปได้เลยนะครับสภาพรถเดิมสวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าได้หน้าหมูป่านะครับหน้าหมูป่าแบบนี้ชมหน้าชมตาความหล่อความสวยนะครับสวยจริงเดิมจริงนะครับและบอกเลยว่ารถคันนี้เหมือนใหม่ซื้อไปคุ้มมากๆนะครับประหยัดไปประมาณสองแสนกว่าบาทเลย สองสามแสนนะครับคันนี้นะครับออกใหม่เจ็ดแสนกว่าวันนี้เอาไปแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ขอไป สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับไฟหน้าเป็นแบบตัว multi-reflector นะครับ เหลี่ยมสันคมชัดเจนกระจังหน้าเป็นกรอบหมูป่าแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาสภาพใสกริบเลยเห็นไหมครับ โครมใสๆใหม่ๆกริบๆเลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวโคตรใหม่นะครับย้ำเลยว่ารถใหม่มากนะครับรถใหม่มากนะครับ ส่วนตัวฝากระโปรงเนี่ยก็เดิมแท้สันคมชัดเจนนะครับ สีสันผิวพรรณเห็นไหมครับเหลี่ยมสันเห็นไหมครับนี่ต้องชัดเจนต้องคมแบบนี้นี่คือฝาเดิมนะครับรถไม่มีชนนะครับนี่ รถไม่มีชนนะครับไม่มีพลิกคว่ำเลยนะครับมีกรอบเบ้าของไฟตัดหมอกใส่มาให้แล้วครบเลยนะครับทะเบียนเก้าหกแปดหกคันนี้นะครับแม็กเดิมแท้โรงงานนะครับ จะได้เป็นแม็กอลลอยของของแท้นะครับน็อตห้ารูแบบนี้นะครับระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยมีความทนทานรับหนักได้ก็บอกเลยว่าแปดร้อยกิโลต่อล้อนะครับสภาพใหม่สภาพสวยยางปียี่สิบสองนะครับยางปียี่สิบสองนะครับดอกดอกยางหนาเป็นนิ้วแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อต่างๆสภาพเดิมนะครับนี่ซุ้มล้อต่างๆสภาพเดิมนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ผู้เจพัสมันจะไม่ใช่ กระจกออโต้เนาะจะเป็น manual นะแบบพับมือเอาแบบนี้นะครับนี่พับมือแบบนี้นะครับอ่าแต่ปรับนะปรับกระจกอ่ะปรับทิศทางของกระจกได้คือแบบเป็นไฟฟ้านะครับ ฟิล์มกรองแสงติดมาแปดสิบรอบคันแล้วก็ตัว กระจกข้างหน้าของเดิมโตโยต้านะครับนี่สภาพเดิมนะครับกุญแจมีให้ครบนะครับกุญแจเป็น keyless เนาะแล้วก็ตัวกันสาดแต่งมาครบแล้วสภาพสวยสภาพเดิมพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพสวยเดิมพร้อมใช้เลยนะครับ ใครหารถกระบะพร้อมใช้อยู่นะครับ add ไลน์มาทักมาหาไปได้เลยนะครับสวยเดิมดูดีน่าใช้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับช่วงนี้กระบะเรียกว่ามีการแนวโน้มคือขายดีนะครับขายดีหลายคนที่เขาต้องการสูงนะครับเอาไปใช้งานกันเนาะ ขับกลับบ้านปีใหม่นะครับอ่าแล้วก็มีโปรรถแรกจะแถมให้ด้วยนะครับ ด้านในนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบๆเห็นไหมครับแผ่นเพจเดิมแท้โรงงานนะครับนี่แผ่นเพจเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะครับหัวน็อตเดิมเห็นไหมครับไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีรอยสีสีไม่ตรงไม่แตกเลยเห็นไหมครับนี่ต้องเดิมแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมแท้รับประกันให้นะครับกระบะเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะผมบอกเลยหายากนะครับหายากนะครับมากี่ทีก็หมดนะครับมากี่ทีก็หมดนะครับคันนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับตัวถังบอดี้โครงสร้างเดิมไม่มีน้ำท่วมนะครับ ของเป้นะครับรู้อยู่แล้วนะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับเป็นช่างตรวจรถรับดูรถอยู่แล้วนะครับอ่า เป็นช่างตรวจรถรับดูรถอยู่แล้วนะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาไปได้นะครับ ด้านในนะครับจอมีให้นะครับเป็นจอแบบทัชสกรีนได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของชุดเกียร์เป็นเกียร์แบบ single shift ออโต้นะครับ ได้เกียร์ออโต้นะถือว่าขับง่ายเลยไม่ต้องไปเหยียบคงเหยียบคลัตช์นะครับมันต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับสภาพสวยเดิมดูดีนะครับโครงสร้างสปอร์ตเป็นอาก็เดิมอยู่แล้วนะครับ จริงมันต้องแกะดูได้ดูดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเดิมนะครับแต่แกะให้ดูหน่อยครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าทุกท่านนะครับ อ่า เห็นไหมครับเม็ดอาร์สปอตเดิมๆแบบนี้นะครับอ่าเม็ดอาร์สปอตเดิมนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับ smart cab เปิดได้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยตัวนี้ฝาถังเราเติมน้ำมันดีเซลนะครับ ไฟท้ายของเดิมของแท้จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับแล้วก็กันชนท้ายเนี่ยยังไม่มีน้องก็ไม่ได้ใส่มาให้ตั้งแต่ออกมาจากป้ายแดงนะครับ แม็กไลเนอร์สภาพใสใหม่กริบเลยเดิมๆแบบนี้นะครับสภาพใสใหม่กริบเดิมๆนะครับตะเข็บท้ายด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมครับต้องเดิมแบบนี้รอยพับนะครับสังเกตนะ มันจะมีรอยพับนะครับนี่ตัวตัวนี้หนึ่งชิ้นตัวนี้หนึ่งชิ้นครับมันแยกกันมันต้องพับปกติเห็นไหมครับรอยเชื่อมชัดเจนแบบนี้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีอ้านะครับไม่มีร้าวแสดงว่าคันนี้รถเดิมโครงสร้างเดิมนะครับซ้ายเดิมขวาเดิมไล่ดูเลยนะครับทุกจุดนะครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับ ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับแล้วก็ยกดูตัวเรื่องของแม็กไลเนอร์ถ้ายกได้นะแต่ยกไม่ได้นะครับมันต้องหาอะไรมางัดนะครับ แต่ดูก็รู้แล้วว่าเดิมนะครับสังเกตนะสีนะครับสีนะครับนี่สีต้องเป็นแบบนี้สีเสมอกันทั้งหมดนะครับสีเสมอกันทุกชิ้นเลยนะครับแสดงว่าคันนี้รถเดิมนะครับแม็กไลเนอร์นะครับไม่ค่อยมีริ้วรอยการใช้งานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูจากแล้วซ้ายขวาเนี่ยไม่ค่อยได้บรรทุกแน่นอนแบบนี้นะครับแม็กไลเนอร์เนี่ยก็ติดตั้งมาให้แล้วครบเลยประมาณ เจ็ดพัน นะครับรูติดตั้งนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะจะได้ช่วงล่างเดิมท่อเดิมนะครับออกแบบมาคือบรรทุกได้นะครับออกแบบมาเพื่อบรรทุกเลยนะครับ ตัวโช้คซับตัวพวกลูกลูกหมากนี่เดิมหมดเลยท่อเดิมนะครับรีโว่นะเป็นรถที่เรียกว่าออกแบบมาก็คือ เน้นบรรทุกนะครับเน้นบรรทุกแล้วก็ใช้งานนะครับต่างจังหวัดในเมืองในเมืองได้หมดเลยนะครับอ่ะคันนี้ชัสซีนะครับชัสซีตรงนี้บ่งบอกว่ารถเดิมแน่นอนนะครับนี่ชัสซีต้องคมต้องชัดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ต้องคมต้องชัดแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับนี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวเม็ดอาร์ครอยเชื่อมเห็นไหมครับนี่รอยเชื่อมต้องเดิมแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นจุดที่เกิดสนิมได้ไหมเกิดได้นะครับ ปกตินะครับเพราะมันโดนน้ำโดนฝนเนาะอ่าแต่ว่าตรงโค้ดนี้ห้ามหายเด็ดขาดนะครับโค้ดซีเนี่ยแล้วต้องไปดูที่เพจร้านเครื่องโดยจำไว้สามเจ็ดสี่นะครับเดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูนะจำไว้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน มาดูออปชันด้านในก่อนนะครับ ด้านในนะครับออปชันที่ได้มาก็จะมีเรื่องของพวกตัว แอร์แบ็กนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหมปรับไฟฟ้ามีจอยสติ๊กตรงนี้นะครับปรับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับมีให้กระจกซ้ายขวาเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งสองบานเนาะแล้วก็ในเรื่องของพวกโครงสร้างนะครับ โครงสร้างรถนะครับ ก็บอกเลยว่าดูคลิปเป้นะครับ เวลาเป้รีวิวให้ดูรถคันไหนนะก็จะให้ดูละเอียดอย่างนี้ทุกจุดทุกคันนะครับเม็ดอาร์คสปอตเป็นยังไงนะครับ ก็ดูเลยนะเม็ดอาร์คต้องคมต้องชัดแบบนี้นะครับเหล็กสามแผ่นสนิทกันนะครับ เห็นไหมนี่ครับตัวเหล็กสนิทกันแบบนี้นะครับ นี่ต้องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันเนี้ยนะครับซื้อได้นะครับ ราคาดีนะครับ ราคาดีนะ แล้วก็ในเรื่องของพวกโครงสร้างเนี่ยรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ สภาพรถสวยเดิมนะครับ สภาพรถสวยเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตสภาพเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่เดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ รถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีชนหนักแต่ต่อตัวรถได้แน่นอนนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ แบบฟรีดาวน์นะ ผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับ ก็แบบไม่โกหกลูกค้าเนาะก็คุยกันตรงไปตรงมานะครับ คุยง่ายนะครับ คุยกันตรงๆนะลูกค้าจะได้แบบไม่ผิดหวังนะครับ ว่าผ่อนตรงนี้อ่ะก็ผ่อนประมาณนี้ครับ ผมบอกเลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเป้สตาร์ทให้ดูนะครับ ต้องเหยียบเบรกไว้ก่อนนะครับ safety เนาะแล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทแบบนี้นะครับ อ่าติดแล้วนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ และเลขไมล์นะครับแค่ สองหมื่น โลอ่ะไมล์สองหมื่น โลครับ ผมบอกกันเลยนะ ไมล์สองหมื่นนะครับ ไมล์สองหมื่นเท่านั้นนะครับ ใครชอบคันนี้นะครับ สวยๆงามๆแบบนี้นะครับ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยนะครับ โปรก่อนปีใหม่มีให้นะครับ ของแถมแล้วก็ลุ้นหกล้านด้วยนะครับลุ้นหกล้านนะครับ ผมบอกเลยนะ จะหมดสิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนนี้แหละจะหมดแล้วนะครับลุ้นหกล้านนะครับ แล้วงวดที่สิบหกก็จะออกกันด้วยนะครับอ่าสิบหกรอบหนึ่งแล้วก็ อ่าวันที่สิบ วันที่สิ้นสิ้นปีอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับจอ touch screen ได้บลูทูธบลูทูธมีครบๆแบบนี้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ มีครบเหมือนกันนะครับแอร์นะครับเป็นอนาล็อกเนาะนี่อ่าแอร์เป็นอนาล็อกแบบนี้นะครับ ซ้ายขวาครบเครื่องเลยนะครับโหมดขับขี่มี Eco Power นะครับ ก็เรียกว่าได้โหมดทุกอย่างเลยเนาะครบเครื่องนะครับ อยากจะขับแบบนิ่มๆ หรือจะขับแบบแรงๆก็ได้เหมือนกันตอบโจทย์หมดนะครับ เกียร์หุ้มหนังดีหัวเกียร์แบบบอกว่าแบบว่าใหม่มากนะครับ พอรถปียี่สิบสามและไมล์แค่สองหมื่นโลนะครับ ยังใหม่กริปเลยนะครับ ใครได้ไปเหมือนรถเหมือนได้รถใหม่นะครับ เหมือนได้รถใหม่ แอร์แบ็กมีให้ครบนี่ครับช่อง cool box เหมือนพวกรถราคาหลักล้านพวก Fortuner เหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ดัดแปลงไปเป็นพวก Fortuner นะครับ ผมบอกเลยนี่คือต้นแบบนะครับอ่านี่คือต้นแบบของเขานะครับเห็นไหมไม่เนี่ยเอกสารอยู่ครบนะครับ คู่มือก็อยู่ครบนะครับ อ่ะที่มาที่ไปรถชัดเจนตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับไมล์สองหมื่นนะย้ำนะไมล์สองหมื่นแล้วรถนะครับนี่สี่แสนสี่หมื่นเก้าปียี่สิบสามนะครับรถมือเดียวนะครับร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ใครสนใจกระบะสวยๆเดิมๆแบบนี้ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับปรึกษาได้เลย มาครับช่างเป้เป็นเซลล์แล้วก็รับตรวจอีกรอบนึงนะครับวันนี้พาตรวจตรงนี้เลยห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องหัวนงหัวน็อตเดิมไหมดูเลยนะครับนี่ต้องเดิมแบบนี้นะครับลูกค้าครับถ้าจะซื้อรถสักคันนะครับต้องตรวจเช็คแบบที่เป้ดูนะผมบอกเลยนะครับเห็นไหมต้องเดิมไม่มีแกะไม่มีไขสีไม่มีแตกนะครับนี่มองไปด้านในนะครับสังเกตไหมมันจะมีพวกรอยหัวหัวน็อตเห็นไหมหัวน็อตต้องเดิมแบบนี้ต้องเดิมนะครับอ่ะ แล้วก็ตัว สายฟงสายไฟนะจะมีสองเส้นแบบนี้นะครับนี่คือเดิมแท้จากโรงงานนะครับเข้าไปห้องโดยสารหนึ่งอันแล้วเข้าไปที่กล่องรีเลย์พวกนี้อีกหนึ่งอันนะครับ ซีลตัวถังก็ต้องเดิมเห็นไหมต้องเดิมแบบนี้นะครับอ่ะโฟกัสให้ดูนะครับนี่ต้องเดิมแบบนี้นะครับอ่ะคานหน้าต้องเดิมนะครับสี layer เท่ากันทั้งหมดนะนี่ครับต้องเท่ากันทั้งหมดแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะสภาพยังใหม่กริบเลยนะครับไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเห็นไหมครับ เครื่องใสใหม่กริบเลย สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับอ่าแล้วก็แก้มต่างๆสภาพเดิมนะครับนี่แก้มต่างๆสภาพเดิมนะครับอ่าแก้มเดิมสภาพเดิมแบบนี้นะครับอ่าหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับและฝานะครับดูว่าแท้ไม่แท้ยังไงดูอย่างนี้เลยนะครับสีดูสีก่อนอย่างแรกนะครับสี layer เท่ากันไหมนะครับทุกอย่างเสมอกันหรือเปล่าแล้วก็ดูซีลนะครับตัวซีลซิลิโคนตรงนี้นะครับมันโกหกไม่ได้นะมันโกหกไม่ได้นะครับอ่าสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ นี่เห็นไหมครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับ ในเรื่องของพวกระบบพวกพวกแบตนะนี่สภาพเดิมสวยนะครับนี่เดิมๆนะครับระบบไฟกล่องรีเลย์ต่างๆไม่ต้องห่วงนะครับเป้เช็คให้หมดตรวจสอบให้หมดนะครับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจกระบะ Smart Cab นะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ แปดพัน ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเอาไปใช้ในไร่ในสวนทำไร่ทำนาเข้าป่าเข้าสวนหรือว่าขับในเมืองนอกเมืองก็ได้เหมือนกันเอาไปใช้งานได้อเนกประสงค์ซื้อได้นะครับซื้อสดได้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับรับประกันเลยนะครับผมลูกค้ามาหาเป้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้รถสวยไปใช้นะครับเกรด A พรีเมียมรับประกันให้นะครับลูกค้าเป้มาจากทั่วประเทศไทยนะครับมาจากทั่วประเทศไทยนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับกระบะรีโวปียี่สิบสามนะครับไมล์สองหมื่นนะครับ add ไลน์มาทำหาไปเลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับพร้อมนะครับรับสายยินดีบริการนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับโทรมาปุ๊บไปรับสายปั๊บเลยนะครับรับสายไวให้ข้อมูลฉับพลันนะครับครบเครื่องแน่นอนนะครับรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีให้บริการนะครับเป็นมิตรกับทุกท่านนะครับคุยง่ายนะครับคุยง่ายนะครับบอกเลยว่าจะไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ได้นะครับวันนี้เป้อยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพนะครับขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืม add ไลน์มาทักมานะครับสวัสดีครับ